ถึงโครงการ Management Trainee ของ OMT RMT ของตัวเซ็นทรัลให้ฟังหน่อยพี่ลักว่าเขาจะคัดอะไรบ้าง ตอนนี้หลายๆคนได้รับการติดต่อจากโครงการ Management Trainee OMT RMT ให้เข้าไปสู่ process การคัดเลือกที่เป็น Group Assessment ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าในวัน Assessment จะเกิดอะไรขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยเขาให้ทำกิจกรรมกลุ่มแบบเกม ต่อด้วยการสัมภาษณ์นะคะแบบเป็นแบบเดี่ยวซึ่งใช้เวลาแค่ ห้า นาที ซึ่งปีนี้พี่ลักคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแปลง process เพราะเท่าที่เห็นส่งเมลมาหาน้องๆ คือจะให้เอาเรื่องของตัวแล็ปท็อปไปด้วย ซึ่งที่ไหนที่ให้เอาแล็ปท็อปไปด้วยส่วนมาก เขามักจะให้เราทำงานกลุ่มแบบเป็น innovation หรือ decision making วงเล็บส่วนมากจะเป็น innovation นะ ถ้าเอาโน้ตบุ๊กไปปกติจะให้ทำเคส innovation ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเวลาไปอยู่หน้างานตรงนั้นแปลว่าข้อแรกเจอเพื่อนที่หลากหลาย ข้อที่สองแต่ละคนเวลา Google Translate หรือหาข้อข้อมูลข้อความเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียแปลว่าจบตรงสายไม่ตรงสายไม่เกี่ยว เวลาแต่ละคนมีของที่จะนำส่งมันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือหาช่องไฟในการพูดไม่ได้ ปัญหาของทุกคนรู้เหมือนเหมือนกัน จะพยายามแย่งกันพูดเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับเวทีนี้ไหม แต่ใจความสำคัญถ้าคุณมี leadership skill มากพอคุณจะรู้วิธีในการหาช่องไฟในการพูดได้ เรื่องนี้สำคัญและจำเป็น เพราะถ้าคุณหาช่องไฟในการพูดไม่ได้คุณตกแน่ๆนะ เพราะกรรมการไม่รู้จักพวกเราเลย เพราะมันมีเทคนิคของมัน ใครจะไปเองใช้คอร์สเรียนออนไลน์ ส่วนใครจะ upskill แนะนำว่าเรียนจากรอบสอนสด private หรือ group class เท่านั้น ทีนี้กลับมา ปีนี้พี่ลักคาดว่าไม่ใช่แบบเกมแล้ว ปีนี้น่าจะเป็นแบบของการทำงานกลุ่มที่เป็น innovation เตรียมเรื่องของ leadership skill ในการทำงานกลุ่มไป และรวมไปถึงเรื่องของการคิด create innovation case ไปต่อแล้วพี่ลักการสัมภาษณ์เดี่ยวแน่นอนว่าปีที่แล้วเนี่ยสัมภาษณ์เดี่ยวใช้เวลาแค่ ห้า นาทีต่อคน แต่พอปีนี้พี่ลักจะบอกเขาให้โจทย์พวกเรามาด้วยนะสองข้อ ซึ่งโจทย์ที่เขาให้มาจริงๆ มันไม่ได้ไกลกว่าสิ่งที่ Secret ปีที่แล้วพี่ลักก็ให้น้องๆไปเตรียมเรื่องนี้ ซึ่งคำถามปีนี้ที่เขาให้มาสองข้อมันตรงกับ Secret ที่พี่ลักให้น้องไปในปีที่แล้วเลย ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วทุกที่ที่ไปเราต้องทำแบบนี้หมดที่เขาถามมาวันวิธีการก็คือว่าเวลาจะไปตอบแบบเดี่ยวนี้หน้าที่ของเราคือไปลงหน้างานจริงไปดูที่ store มาซะ ไปดูไปหาให้เจอความแตกต่างว่าคุณอยากจะพัฒนาอะไรในตัวองค์กรเองให้มันดีขึ้น ในขณะที่พี่ลักษณ์จะไกด์อีกนิดนึงว่าที่เนี่ยปกติปีที่แล้วใช้เวลาแค่ ห้า นาทีต่อคน แต่ปีนี้ไม่ใช่นะ ปีนี้จากเวลาที่เขาให้มาคัดทั้งวัน พี่ลักษณ์เดาว่าเขาอาจจะสัมภาษณ์เพื่อเราประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ปีที่แล้ว RMT ไม่มีการทำงานกลุ่มสัมภาษณ์อย่างเดียว ปีนี้ OMT และ RMT มีการทำงานนะ น่าจะเป็นการทำงานกลุ่มนี่แหละ แล้วมีการสัมภาษณ์ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าปีนี้น่าจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง เตรียมการทำงานกลุ่มวงเล็บถ้า challenge กว่านั้นจะทำงานเดี่ยว และสอง เตรียมสัมภาษณ์เดี่ยวไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่ลักษณ์ให้พวกเราเล็กๆนะ ไปลองเตรียมตัวสิ่งเหล่านี้ ส่วน trick ที่จะให้คือการไปทำงานถ้าเป็นงานกลุ่มสำคัญที่สุดคือไอเดียทีมตัวเราจะต้องมีภาวะผู้นำในการทำงานกลุ่มกับเพื่อน ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ลึกรู้มากกว่านี้ก็มาอยู่ในคลาสที่เป็นสอนสด ส่วนถ้าเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยว คุณจะต้องมี storytelling ที่ดีด้วย นอกจากประสบการณ์ที่ดีจะต้องมี storytelling ที่ดีด้วย แปลว่าอะไรคุณต้องฝึกเล่าเรื่องไอ้พวกเนี้ยมันฝึกได้จากการฝึกฝนพูดคุยถามตอบ และถ้าใครมีปัญหาการเล่าเรื่องการนำส่งพี่ลักพูดตกสะพานพูดเยอะจนเกินไปมะนาวไม่มีน้ำหรือบางคนมีปัญหาในการที่ถามคำถามกลับมาคิดไม่ทันคิดไม่ออกไม่รู้ต้องตอบอะไรเกิด dead air ไอ้พวกเนี้ยการสัมภาษณ์หน้างานไอ้หนึ่งคำถามที่พลาดไปก็ทำให้คุณตกได้แล้ว เพราะคนอื่นเขาพร้อมกว่าคุณถูกปะเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใจความสำคัญคือทำยังไงให้ทุกวินาทีที่อยู่ตรงนั้น ยี่สิบ นาทีนั้น หรือการสัมภาษณ์สิบไอการ present case สิบห้านาทีก็ตามแต่ทำให้เราอ่ะเรายังประทับใจกรรมการได้อยู่ทำยังไงจะทำให้เราทำแบบนั้นได้ นั่นคือจุดตัดที่สำคัญ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาเรียนรู้ด้วยกันมาฝึกฝนในคลาส ส่วนใครจะไปเองเรียนเองเรียนจากคอร์สเรียนออนไลน์นะ ปรึกษาได้ฟรีค่ะที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราติดต่อเราสำหรับใครที่อยากจะไปโครงการ Management Trainee แล้วไม่แน่ใจว่าควรจะเตรียมตรงไหนนะปรึกษาเข้ามาได้ฟรีเลย ส่วนนะคะใครจะไป OMT ขอให้พวกเราโชคดี ซึ่งเขานัดวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้วนะ ยี่สิบสี่ เมษายนจะไปเรื่องของการทำ Assessment แล้วขอให้พวกเราทุกคนโชคดี วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ